เหรียญหนึ่งบาทขายได้หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ คลิปนี้มาดูเหรียญกันนะครับ มีเหรียญเข้ามาหนึ่งกล่องนะครับ เศษเหรียญหนึ่งบาทนะครับนำไปใช้อาจจะได้แค่หนึ่งบาท แต่ว่าถ้าส่งมาขายมีหลายๆเหรียญนะครับ อาจจะได้รับเงินถึงหลักพันบาทเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มานะครับ จากน้องๆทีมงานจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ เหรียญหนึ่งบาทแบบนี้ เราคุ้นเคยกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ <coughs> ก็ลองรับชมข้อมูลดูก่อนนะครับ พอพอเราเข้าใจนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ขายได้ เราก็ลองไปสังเกตลองไปค้นหาดูนะครับ นี่แกะมาแล้วนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ เดี๋ยวแกะแล้วก็ให้ดูเหรียญจริงๆนะครับ เหรียญแบบนี้ขายได้นะครับ เหรียญแบบอื่นๆก็ขายได้นะครับ บางคนบอกว่า จะขายยังไงนะครับ การขายเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเหรียญแบบที่รับซื้อก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปส่งมาให้ผมดูนะครับ ผมดูผมตรวจสอบแล้ว ผมก็จะแจ้งราคาให้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ขายได้นะครับ เพราะว่าการขนส่งนะครับ เข้าถึงทั่วประเทศนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนก็สามารถส่งเหรียญมาขายส่ง ส่งสินค้ากันได้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้มาหกเหรียญนะครับ เป็นปี <coughs> ส่วนใหญ่ที่ได้มาจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ ยัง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 พบเจอกันบ่อยๆนะครับ อ่าหกสองอันนี้ อันนี้เป็นปี หกหกนะครับ คือเหรียญหนึ่งบาทแบบเนี้ยเป็นเหรียญอ่าเขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ยังยังพบเจอกันบ่อยๆ พบเจอบ่อยในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่มีความหนากว่าปกตินะครับ ผมทำคลิปบ่อยนะครับ แล้วก็มีเข้ามาบ่อยๆ วันนี้มีเข้ามาอีกหกเหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ การตรวจสอบเหรียญแบบนี้นะครับ เราสังเกต <coughs> ด้วยสายตาดูก่อนก็ได้นะครับ คือเหรียญหนึ่งบาทแบบเนี้ยจะมีความหนากว่าปกตินะครับ แล้วก็เราค่อยตรวจสอบเพื่อความแน่ใจเพื่อความชัวร์นะครับ กับเครื่องชั่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ เครื่องชั่งแนะนำสองตำแหน่งนะครับ ศูนย์ จุด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับสองตำแหน่งนะครับ ผมได้มาหกเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกนะครับ <coughs> อ่าเดี๋ยวให้ดูให้ดูน้ำหนักเหรียญแบบปกติก่อนนะครับ <coughs> เหรียญปกตินะครับ อ่านี่ปีหกสองพอดีเลยนะครับ เหรียญปกติทั่วไปน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณอ่า สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ อันนี้อาจจะด้วยเครื่องชั่งหรือว่าอ่ามีลมเข้ามานะครับ อ่าน้ำหนักปกติเหรียญหนึ่งบาทนะครับ <coughs> อยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ อาจจะบวกลบเล็กน้อยนะครับ อ่า อันนี้ประมาณ สาม กรัมนะครับ แล้วก็เหรียญที่ได้มานะครับ เห็นไหมครับ น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะนะครับ แตกต่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหรียญปกติน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ สาม กรัมนะครับ หรือว่า สองจุดเก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ก็แล้วแต่นะครับ อยู่ที่ประมาณไม่ถึง สาม กรัม ประมาณ สาม กรัมอะนะครับ บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆ เป็นเลขกลมๆนะครับ ก็จะก็คือจะหนักอยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์ศูนย์ กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ได้มานะครับ มีความหนาแล้วก็หนักกว่าปกติ อันนี้ สามจุดหกสี่ นะครับ อันนี้มีความหนานะครับ ผม ผมรับซื้อบ่อย มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผม ผมก็ยังรับซื้อตลอดอยู่นะครับ ราคารับซื้อก็อยู่ที่ช่วงเวลานะครับ แต่ก็คือรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับ สามจุดหกสอง นะครับ หนักกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็ สามจุดหกสอง นะครับ อ่า นี้ประมาณ สามจุดห้าเก้า ห้าแปด นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ยังพอได้อยู่นะครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับ สามจุดหกสาม นะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็น เป็น เป็นเหรียญอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่ผมมาให้ความรู้มาให้ข้อมูลเรื่อยๆนะครับ คือ คือเหรียญแบบเนี้ย ถ้าใครที่ติดตามผมมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ หลายๆปีอะนะครับ ก็คือจะรู้ว่าผมทำคลิปออกมานะครับ แล้วผมก็มีเหรียญเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีนักสะสมต้องการที่จะซื้อไปเก็บสะสมนะครับ แต่ว่าเหรียญเหรียญเหรียญในลักษณะแบบเนี้ย คือ เอ่อ เล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับ ราคาซื้อขายก็อาจจะไม่ได้สูงนะครับ ไม่ ไม่ใช่หลักพันนะครับ อาจจะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆ ผมซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เนี่ยได้มาเยอะนะครับ ผมได้มาไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญแล้วนะครับ ก็ขายแบ่งปันให้กับนักสะสมเรื่อยๆนะครับ เป็นเหรียญทางเลือกนะครับ พบเจอบ่อย ยังพบเจอกันอยู่นะครับ ก็ใครเจอแบบนี้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ เผื่อว่าเก็บรอกระแสนะครับ ถ้าเกิดว่ามีร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาสนใจเขารับซื้อ อา อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มีราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็รอกระแสจากร้านใหญ่นะครับ แต่ว่าร้านเล็กๆอย่างผมก็ยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับ ใครมีเหรียญหนึ่งบาท ตัวหนานะครับ แต่ว่าต้องชั่งน้ำหนักส่งให้ผมดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ต้องชั่งน้ำหนักแบบนี้ส่งมาให้ผมดูนะครับ แล้วก็ส่งมาขายได้นะครับ เหมือนกับอันเนี้ยคือน้องท่านเนี้ยเขา เขา เขาเป็นแหล่งของผมเลยนะครับ เนี่ยมี มีการตรวจสอบที่แน่นอนนะครับ ถูกต้องน้ำหนักเกินจริงๆนะครับ ก็เลยส่งมาได้นะครับ ไม่ ไม่เสียเวลานะครับ คือ คือบางคนน่ะ ส่งเหรียญมาแล้วไม่ใช่แบบที่รับซื้อนะครับ มองด้วยสายตาอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญหนา แต่พอส่งมาแล้วลองตรวจสอบชั่งดูนะครับ เป็นเหรียญปกตินะครับ ก็คือการตรวจสอบผมอยากจะให้ชั่งน้ำหนักให้ชัวร์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยส่งมาขาย อันนั้นน่ะคือ คือจะไม่เสียเวลานะครับ นะโอเคนะครับ คลิปนี้ใครมีแบบนี้ก็ก็ขายได้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็คือติดต่อทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ